ค่ะ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว
มารับบริการฉีดวัคซีน
โรคพิษสุนัขบ้า
ขอเชิญทุกท่านนำสัตว์เลี้ยง
มารับบริการที่
มัสยิดนูรุลอิบาดียะห์บ้านหมอกกหมู่ที่หนึ่งนะคะ
ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา
กระเพาะสุนัข
และแมว
ในพื้นที่ตำบลไม้ขาว มากันเยอะๆนะคะ
นะคะเราจะให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงนะคะเป็นคนจับนะคะซึ่งจะจับบริเวณหนังคอค่ะบริเวณหนังคอได้เลยค่ะจับแบบข้างนิ้วแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็สำหรับการฉีดจะเป็นการฉีดใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดจะงดน้ำเนี่ยค่ะประมาณหนึ่งวันค่ะค่ะเดี๋ยวก็จะไปรับสัตว์เข้าไปว่านะ
พบกันวันที่ 10 ที่หมู่ 2 และวันที่ 11 ที่หมู่ 3 นะคะ